ยงขยงขยงมานะครับ
มาหันมะเขือ
ขยงข้างมาเลยยังสีเกียงต้องเธอหลังอ่ะ
ฮะ
หลังสีเกียง เดินหน้า
มังสีโส
มั่งสีโส
ข้างข่วยข้างหัวข่วยผักข่วยก็บอกให้เบอร์ไงเบอร์ติดต่อไงภาษาจีนไง
ต้มนี่ต้มปะนี่ผัด
อุ้ยคนดูหนึ่งเคแล้วนะครับหนึ่งเค
โอ้หนึ่งเคแปลว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
คุย คุยคุย
มาอีกหนึ่งกระดอย
ปลาบึกก็ปลาบึกปลาบึก
อันนี้เมนูอะไรครับ
เมนู ซาซิมิ
ซาซิมิ
ปลาบึก
เมนู
ผัดปลาบึก
ให้ไก่แดก
ปลาน้ำจืดพยาธิไม่ขึ้นสมองเลย
อุ้ยตอนนี้คนดูหนึ่งเคแล้วนะครับ
โอ้โหหนึ่งเค
ทำไมคุยได้เนี่ย
ขอของขวัญขอของขวัญหน่อย
ใน YouTube นะ YouTube นะ
เหรอ YouTube เหรอ อ๋อ
มาแล้วครับนะนะครับไอ้นั่นเดินงานห้าโมงเมามาตั้งนานแล้วเนี่ย
ตากำเลย
เฮ้ยเออลูกเขย
ลูกเขยมาแล้ว
ลูกเคยเตะก้านคอ
วางวางเลยนะเข้ามา
สวยเลยครับโอ้เอาแล้วครับหารเท่าครับปัง
ยกแล้ว
ระบบประชาธิปไตย มาช้ามาหลังเท่ากันหมด
เอาเลยก็มานะครับ ตอนนี้หนึ่งเคสิบห้าเคนะครับ โอ้ย
เอาเมื่อวานก็ไม่ได้กินนี่
คนเยอะว่ะ
เมื่อวาน
ดูก็มีคนดูเหรอวะมีใช่ไหม
มีคนแบบ นี่ไงไอ้แชร์เข้านี่เด็ไอ้พวกกลุ่มคนหูหนวกอ่ะ
คุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกินเสือดำมาออกไปเลยเหม็นเหม็น โอ้โหมาดูเพื่อนหนึ่งเขามางะจริง
อาหารเหลากินกับเสือดำเลยเหรอวะ
เอาปิดดีกว่ามั้งไม่มีคนดู
ปิดก็ปิดดิโอ้โหเครื่องแบตว่ะ
ปิดยังไงวะ
ตาทิ้งตาทิ้ง
แหมทีไรอยู่ในห้องน้ำคนเดียวเองรู้ว่าเป็นยังไงพี่